สวัสดีค่ะ ก็วันนี้สาวชาว China from China มาทำสีผมกับพี่จิตรนะคะ พี่จิตรมา present ผลงานนิดนึงเป็นเวนนี่มาดูเชิญเรา thank you อ๋อเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆค่ะ สีผม
จะมีสีบอลนะคะ สีบอลประกายหม่นแล้วก็เป็นไฮไลท์สีชมพูค่ะ
ค่ะ เขามาทำสีบลอนด์ประกายหม่นนะคะ แล้วก็ ทำไฮไลท์ อันนี้ไฮไลท์สีอะไรคะ
สีชมพู
ออกชมพูโอรสเนาะสีโอรสเนาะสวยค่ะ
เพราะว่าพื้นมาส้มค่ะ
พื้นส้มมานะคะ
ฟอกแล้วก็ยังส้ม
ค่ะ สวยเหมาะกับคนผิวขาวจังเลยนี่อุ้ยมีปลาด้วยมีปลาคาร์ฟสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยมีปลาคาร์ฟสองตัวน่ารักน่ารักอ่า มานี่ thank you สวยโอ้ยดูพี่แจ็คเตี้ยไปเลย very tall เจอกันเอาสีผมมาอวดเฉยๆโอเคไหมสวยไหมลุคนี้ เนี่ยถอยถอยนิดนึงค่ะ เนี่ย look nice นะเออสวยอยู่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้นะคะ ไปลงในเพจนะ สวัสดีค่ะ